สวัสดีครับ ผมไอโฟนเอง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง วันวิสาขบูชากันนะครับ เอาง่ายเลยมันก็คือเมื่อวานแหละ ถ้าหากว่าไม่ตกวิชาพระพุทธ แล้วก็คงรู้กันดีแหละว่า วันวิสาขบูชาเป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ผมจะเน้นเฉพาะส่วนที่เด่นๆ ถ้าเพิ่มส่วนอื่นมันด้วยมันจะโคตรยาวเลย เริ่ม พุทธองค์ทรงประสูติอยู่ณสวนลุมพินีวันใต้ต้นสาละ สุดออกมาแล้วเดินได้เจ็ดก้าว แต่ละก้าวมีดอกบัวรองพระบาท ชี้นิ้วขึ้นฟ้าพร้อมกล่าวอัสภิวาจาว่า เราเป็นผู้เลิศสุดแห่งโลก เราเป็นพี่ใหญ่สุดแห่งโลก เราเป็นผู้ประเสริฐสุดแห่งโลก การเกิดครั้งนี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีกแล้ว
ครั้นเมื่อได้ฉันภัตตาหารที่นางสุชาดาได้ถวายแล้ว จึงได้ตั้งสมาธิอยู่บนต้นศรีมหาโพธิ์พร้อมกับตั้งจิตว่า แม้เนื้อและเลือดในสรีระเราจะแห้งเหือดไปหมดสิ้น จะเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามที หากเรายังไม่บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ ก็จักไม่ทำลายบัลลังก์นี้ เมื่อพญามารทราบว่าพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้แล้ว จึงได้คิดขัดขวางพระพุทธเจ้าจากการตรัสรู้ และจึงยกทัพมารเข้าตะลุมบอนกับพระพุทธเจ้า ละเลิกความพยายามเสียเถิด เดี๋ยวจะเจอดีแน่ เฮ้อ
นะ ไอเวน What the hell
แล้วจึงได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภายในที่สุด
เมื่อพระพุทธเจ้าฉันอาหารของนายจุนทะแล้วปรากฏว่าอาหารเป็นพิษ เมื่อรวมกับโรคเดิมที่พระพุทธองค์ทรงมีแล้วทำให้อาการของพระพุทธเจ้าทรุดลง
พระพุทธองค์ทรงข่มอาการและเสด็จมุ่งหน้าไปยังกุสินารา ก่อนเสด็จดับขันธ์พระองค์ได้บวชให้สุภัททะอันเป็นสาวกคนสุดท้ายที่พระพุทธเจ้าบวชให้ และจึงได้กล่าวปัจฉิมวาจาว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนพวกเธอทั้งหลาย สังขารทั้งปวงมีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ท่านจงทำกิจของตนและกิจของผู้อื่นด้วยความไม่ประมาทเถิด กล่าวเสร็จจึงได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปในที่สุด แค่นี้ครับ บาย